สวัสดีครับ ผมซันจากทีมงาน ENLIGHTEN Technology นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้งตัวโปรแกรมของ Matrikon นะครับ เป็นตัว โอ พี ซี นะครับ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือตัวลงโปรแกรมนะครับ เป็น Matrikon โอ พี ซี Tunneller นะครับ ก็คลิกขวา Run as Administrator นะครับ ก็จะปรากฏแถบดาวน์โหลดขึ้นมา ก็อาจจะใช้เวลาสักพักนะครับ ในการติดตั้งตัวโปรแกรมตรงนี้ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะปรากฏหน้าติดตั้งขึ้นมา ก็ติ๊กไปที่ Modify นะครับ จากนั้นคลิก Next ในส่วนของตัว User ให้เราไปที่หน้า Setting นะครับ แล้วก็ตรง Add User ตรงส่วนนี้ ถ้าเรามีตัว Username กับ Password แล้วเราก็ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีก็คลิก Add ขึ้นมาใหม่ได้ ในส่วนนี้ผมจะใช้เป็น User ที่ผมตั้งขึ้นนะครับ เป็น User หนึ่ง Password ก็จะเป็น User หนึ่ง เหมือนกันครับ จากนั้นก็คลิก Next ตรงนี้จะเป็นตัวโปรแกรมที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดติดตั้งในเครื่องนะครับ อันนี้ผมก็ติ๊กไว้ทั้งหมดเลย จากนั้นก็คลิก Next ไป ก็จะมาหน้าดาวน์โหลดตัวติดตั้งนะครับ ก็รอสักพักนึงครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ผมตัดคลิปมามันก็เลยดูเร็ว เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าว่าถามว่าเรา run โปรแกรมเลยไหม เราก็ยังไม่ run ครับ มาดูที่ตรงแท็บ Start อาจจะปรากฏโฟลเดอร์ Matrikon ขึ้นมา เป็น Matrikon โอ พี ซี Explorer ครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ การติดตั้งตัวโปรแกรม Matrikon ครับ อันนี้ก็จะทำการ test เปิดดูว่ามันเข้าใช้งานโปรแกรมได้ไหมครับอ่าเข้างานใช้งานได้ปกตินะครับผม ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ
สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าชอบในเนื้อหาของ ENLIGHTEN ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่อง ENLIGHTEN ของเราด้วยนะคะ หรือว่าอยากได้คำปรึกษาในเรื่องซอฟต์แวร์ด้านไหนนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาตาม Contact ที่ขึ้นอยู่บนนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ